ที่เกี่ยวกับน้ำบาดาลนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับน้ำเฮา น้ำเฮาเป็นน้ำประปา เฮาก็เบิ่งว่าเครื่องไหนวัดน้ำประปาได้ ก็สิประมาณนี้ ก็วัดมันสูง เฮาสิเอาอยู่ที่ 5 ไมครอน แล้วก็ แต่ว่ามันก็สิได้อยู่ 5 ไมครอนทั้งสองนะครับ ถ้าเฮาวัดได้ ถ้าเฮาแต่งน้ำบ่ได้ก็คือต้องเปิดไล่น้ำออกก่อนแรกๆ มื้อนี้สั่งพัสดุมาครับ นอนหลับอยู่หน้าบ้านปากซอย เขาเจ้าเก็บไว้ให้ จ่ายเงินให้พร้อม ดีบ่ <laughs> มาปลุกเอากัน กำลังนอนแสบๆ ตกใจเบิด ให้มื้อนี้เฮามาเบิ่งครับ สั่งไส้กรองน้ำมา ไส้กรองน้ำนี่ต้องมีเครื่องกรองน้ำนะ เพราะว่าช่วงหนึ่งครับ ช่วงโควิดน่ะ มันออกไปยากเนาะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องกรองน้ำมา ก็ดีครับ ใช้เท่าคู่มื้อนี้ มาดูกัน ไส้กรองน้ำ นี่ อันนี้จะเป็นไส้กรองน้ำแร่นะครับ หกขั้นตอน บวกน้ำแร่ โอเค กล่องนะครับ ยับยุยี่ ยังจะสิแตก คุณภาพกล่องไม่ได้นะครับ ข้างในบ่ฮู้ว่าไส้กรองสิแตกบ่ การขนส่งคุมื้อนี้บ่ต้องถามถึง บ่มีคุณภาพจักขนส่ง ย้านแต่ไส้นี่แตกนะ โอ้ย การแพ็คหัวควายขนาดเลย ว่าแล้วมันสิแตก นี่ แตกนะครับ บ่มีอิหยังมาให้ทั้งสิ้นเลยวะ บ่ใส่กันอิหยังมาให้เลย นี่ ตัวนี้จะเป็นไส้กรอง RO อันนี้จะเป็นน้ำแร่เหรอ โอ้ย แตก ไส้กรองตัวนี้สองรอบแล้ว สั่งมาสองรอบ แตกสองรอบ จั่งใดดีวะ ซึ่งใส่ไปนะครับ ถ้าเราแกะใส่ไปอะ บ่ได้คือเก่านะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นถ่าน แตกออกมาคือเก่านะครับ พอมันถูกน้ำอะ บ่ได้คือเก่า บ่ได้ เพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว สั่งมามันแตกแบบนี้แหละ ถ้าไม่แพ็คดีๆก็แบบนี้แล้ว บ่ยอมใส่อิหยังเลยอะ กันกระทงกระแทกก็บ่มี โอ้ย จะมันประหยัดเนาะ เฮ็ดถูกดีวะ มาใส่กันกระทงกระแทกอิหยังให้เลย เซ็งเหรอ เราจะไม่กดรับของนะครับ เพื่อที่จะคืนของ มาดูกันว่าเขาสิว่าจั่งใด ติดต่อผู้ขาย สวัสดีครับ ถ่ายรูปให้เขาดูก่อน ไส้กรองมาถึงแล้วครับ มันแตก ผมจะกดคืนของนะ พี่จะเคลมยังไง ต้องรอให้เขาตอบ ถ่ายอย่างเดียวครับ โอ้ย แพ็คของกับบ่หยัง เอากันกระทงกระแทกใส่ เงือดไหล บ่มีความคิดอิหยังเลยวะ เดี๋ยวพามาเบิ่งเครื่องกรองนะครับ ที่เราซื้อมา เป็น RO 6 ขั้นตอน นี่เป็นน้ำแร่ ตัวนี้เป็นน้ำแร่ ตัวนี้ใส่กรอง PCU ปรับสีปรับกลิ่นนะครับ ตัวนี้ RO ตัวนี้เป็น PP นะครับ ตัวต้นๆขนาดเครื่องผลิตน้ำอยู่ที่300 ลิตร เป็น300 ลิตรนะครับ เป็น RO 300 ลิตร อันนี้ตัวหน่อยมันนะ เครื่องหน่อย สายเราประกอบต่อเองครับ ตัวนี้เป็นน้ำทิ้ง ดีบ่ก็ดีอยู่นะครับ เพราะว่าเรา ซื้อน้ำเดือนละ 700-800 ซื้อน้ำกินเนาะ ซื้อน้ำกินก็ตอนนี้ก็น่าคืนทุนแล้วล่ะ เพราะว่าเครื่องนี้มัน 2,000 กว่าบาท ใช้มาเกือบปีแล้วครับ คืนทุนหมดแล้ว ถ้าไผอยากใช้เครื่องกรองน้ำก็ลอง ซื้อมาเบิ่งนะครับ ลองซื้อมาเบิ่งเป็น แบบกรองแล้วแต่คนมักนะครับ ผมจะมักเป็น RO เนาะ มันกรองสะอาด แล้วก็ถ้าอยากมีรสชาติก็ใส่น้ำแร่ไปนำนะครับ มันสิหามแร่เป็นตัวสุดท้าย ก็สิมีรสชาติอีกแบบนึง มีแร่ธาตุขึ้นอีกแบบนึง ในการประกอบนะครับ โอ้ยแนะนำนี่โดนเลย <laughs> บางคนบ่เคยประกอบ ตัวนี้ห้ามเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดเวลาล้างใส่กรอง ปิดไว้ มาแรกๆเปิด ปิดไว้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องมีเครื่องวัดน้ำ เจ้าต้องซื้อเครื่องวัดน้ำมานำ บ่แม่นว่าซื้อแต่ เครื่องกรองน้ำ บ่ซื้อเครื่องวัดน้ำมา ต้องวัดค่าน้ำ ค่า PP ค่า E EV EP นี่แหละ แล้วก็มันจะมีพวก ไอ้อิหยังล่ะ สารไอ้ ที่เกี่ยวกับน้ำบาดาลนะครับ เอ้ย เกี่ยวกับน้ำเฮา น้ำเฮาเป็นน้ำประปา เราก็เบิ่งว่า เครื่องไหนวัดน้ำประปาได้ ก็สิประมาณนี้ ก็ วัด มันสูง เราสิเอาอยู่ที่5ไมครอน แล้วก็ แต่ว่า มันก็สิได้อยู่5ไมครอน ทั้งสองนะครับ ถ้าเราวัดได้ ถ้าเราแต่งน้ำบ่ได้ก็คือต้องเปิดไล่น้ำออกก่อนแรกๆ ล้างปุ๊บเปิดไล่น้ำให้มันดีๆ พอไล่น้ำได้มันก็โอเคครับ เดี๋ยวไปให้เบิ่งเครื่องวัด บ่รู้ว่ายังบ่ ยังอยู่แล้วจักเอาไว้ซิ โอ้ย ใส่เนาะวันนี้ อ๋อ นี่ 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 ยัง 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 นี่ นี่นะครับ เครื่องวัด เครื่องวัดจะแบบนี้เลย ppm นะครับ เครื่องวัด ppm ในน้ำ ตัวที่สองจะเป็น PC นะครับ นี่ เราวัดสองตัวนี้นะครับ วัดค่าน้ำ อันนี้คือได้บ่ได้บ่ได้ แซ่บบ่แซ่บ น้ำคุณภาพบ่ ถ้าเราวัดน้ำประปาสิได้คุณภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ สิคุณ ไอ้แบบค่าน้ำที่สูงแรงแบบ 500 200 500 นะครับ ถ้าเราวัดนี่ เครื่องแบบนี้ครับ มันมีแบบวัดสารอันนั้นสารนี้ มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็มีนะครับ ว่าตัวนี้เราวัดน้ำประปานะครับ เราวัดแค่สองสาร ประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าใครอยากซื้อเครื่องกรองน้ำมาก็ดีนะครับ ในยุคนี้คือ เพื่อเกิดวิกฤตอิหยังต่างๆ ที่เราบ่คาดคิด คือช่วงโควิดตรงนั้นที่มันออกไปข้างนอกยาก ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องกรองน้ำมาก็ใช้เท่าคุมื้อนี้ครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ